เป็นโซนสามารถนั่งกินอาหารนะครับได้เลยนะครับภายในเซเว่นนะครับผมนี่เป็นโซนนั่งกินนี่เลยนะครับ มานั่งกินพักผ่อนนะครับกินอาหารนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนนะครับมาพบพ่อกับผมอีกแล้วนะครับกับ M-isaan indy นะครับผม มื้อนี้กับพ่อกับผมในช่องของคนไทยในไต้หวันคือเก่านะครับผมเอามาครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งนะครับนี่ครับอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับ อาจจะเห็นอยู่ครับเนี่ยครับ เซเว่นนะครับเซเว่นอยู่ในไต้หวันนะครับมาเบิ่งนะครับว่าเซเว่นอยู่ไต้หวันเนี่ยสิคือกันกับบ้านเฮาบ่นะครับผม มาครับสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับผม นี่นะครับผมเข้ามาเซเว่นก็จะมีเจ้าถิ่นนะครับ <laughs> เจ้าถิ่นอยู่หน้าประตูเลยนะครับผมช่วงนี้ก็เป็น ช่วงหน้าฮ้อนนะครับผมก็จะมี เจ้าถิ่นนะครับมาตากแอร์นะครับเข้ามาโซนแรกก็จะเป็นนี่ครับ โซนเคาน์เตอร์นะครับผมเคาน์เตอร์ก็ยังบ้านเฮาเลยนะครับแต่ว่ายาสูบสีหลายๆนะครับผม เพราะว่าคน ไต้หวันนะครับสินิยมสูบยากัน เป็นพิเศษเลยนะครับ นี่ครับก็จะเป็นของกินนะครับ เป็นไข่พะโล้หรือเปล่าครับนี่ครับผม ก็จะมีของกินของใส่ของสะดวกซื้ออย่างบ้านเฮาเลยนะครับผมนี่นะครับผม แต่ก็สิมีสิ่งที่พิเศษนะครับแตกต่างออกไปนะครับผมก็สิมีนี่นะครับ เป็นโซนสามารถนั่งกินอาหารนะครับได้เลยนะครับภายในเซเว่นนะครับผมนี่ สามารถมานั่งกินข้าวนะครับกินแนวแซ่บๆนะครับได้เลยนะครับผมก็สิมีโต๊ะให้นั่งนะครับมีเก้าอี้นะครับมีโต๊ะนะครับ มีตู้ ATM ด้านในนะครับผมนี่ ตู้ ATM นะครับส่วนหลายสิอยู่ด้านในนะครับ ส่วนของบ้านเฮาก็สิอยู่ นอกๆนะครับผม โปรตนาออกไปให้กดนะครับผม นี่นะครับ ผมมีของนะครับ น่าสิคล้ายๆบ้านเฮานะครับเป็นของที่จำเป็นต้องใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันนะครับผม นี่นะครับ คล้ายๆกันเลยนะครับ ก็สิเป็นมาม่านะครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับก็สิมีหลายยี่ห้อและคือกันนะครับผม แต่ว่าก็พยายามหาที่มันเป็นของไทยอยู่อาจจะบ่มีนะครับ อยากกินของไทยก็ส่วนหลายสิไปหาซื้ออยู่ร้านไทยนะครับ แต่ว่าราคาก็สิแพงแหน่จักหน่อยนะครับผม นี่เป็นภายในเซเว่นนะครับ นี่ครับบรรยากาศคนก็เริ่มมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าแอลกอฮอล์อยู่นี่สามารถซื้อได้ตลอด24ชั่วโมงเลยครับ บ่ได้จำกัดเวลานะครับผม นี่นะครับเป็นตู้ของกิน นี่ครับเป็นของ สำหรับเอาไปเวฟกินนะครับมีเกี่ยวมี จ่อมีหยังทุกอย่างคล้ายๆบ้านเฮาเลยนะครับผมนี่นะครับ เป็นแอลกอฮอล์นะครับผมนี่เป็นเบียร์เป็นเหล้านะครับ เป็นเบียร์นะครับ สามารถ ซื้อกินได้นี่ครับเป็นโซนนั่งกินสิเลยนะครับ โซนมานั่งกินพักผ่อนนะครับกินอาหารนะครับ นี่ครับ ก็แตกต่างจากบ้านเฮานะครับถ้าบ้านเฮาได้แบบนี้นะครับก็คือสิ สะดวกไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม เอานะครับขอฝากบรรยากาศไปซ้ำนี้สักก่อนนะครับถ้าพี่น้องท่านใดถืออกถือใจนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาคอมเมนต์บนเมื่อข้อมูลนะครับและที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเพื่อ สิบ่พลาดรับชมคลิปดีๆต่อไปแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางผมนำแน่เด้อครับผมไปพบพ้อกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับว่าสิมีบรรยากาศยังไปฝากพี่ฝากน้องนะครับของคนไทยเฮานะครับผมสวัสดีหลายๆครับผม